ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สิลองพามา เฮียงอีหลีไต่จิหลีคลิปแรกของปีเด้อค่ะเด้อนี่พอแล้ว คุบมับ นี่ ไปแกง สิมานปานใดอุ้ยนั่นเด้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  กลางคืนก็สิ บ่ค่อยชัดเจนปานใด มันถ่ายยาก คูบบ่ง่าย เห็นหุงบ่นั่นคูว่าขี่ม้าซะนี่อีหลีดอุ้ย
เธอต้องเข้าใจว่าเวลาคนแย่งกับคนสิจับนี่ มันมันมันแนมบ่นั่นเด้
เอ้านั่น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  เอ้าถือถือ ถือมันใส่นั่น มับ โอ้ย เบิ่งไห ใส่ เอ้ย
หาย
โอ้ยโจรตัวนี้ โจรหน่อย มับนี่
ก็นั่นแล้วเห็นบ่
อีโจร อุ้ยน้ำมันแตกขี้แตก มับ อุ้ย
ไฟเบิดนี่นี่อันนี้
แน่
มอยลงมอยลงแล้วนี่
คือสิ คือสิหมอยลงไว้เอาแถไผ่ตะดุย
เราได้ค่าจักเทื่อบ่
โอ้ยก็ว่าสีสาดเพิ่นบอกว่ามันเต็มอยู่ นี่ ตัวนี้
มันเต็มแล้ว เราเปิดทีละสามนาที
อีหลีดับโจรนี่แหละบ่ต้อง บ่ต้องเด็ดปีก
นะ
เออ เอา ตีออกก่อน
เอาลงเลย อืม
มับอุ๊ย มับ มับ ขี้แตกบ่
หมุนน้ำครับ
บ่ท่านออกจากหูดีปานใดบ่ท่านห่อนแห้งโอ้ยน้ำงอบแงบ บ่ท่านได้เอา ใบตาลมาแก่ดอกเด้อค่ะ ห้องอยู่ในกองเครื่อง อยู่ในหลุมกับปูแน่ จิกนี่ เออโอ้ยอีหลีดครบมือ เบิ่งเบิ่ง
เอาคุบ
โอ้ลงหูกับปู
ลงนี่แล้ว
ลงหลุมกับปู เราจะไปโจกกลางค่ำกลางคืน
อย่าไปจกอย่าไปจก
มันบ่ท่านแม่นหนามันอีหลีบ่มันบ่ค่อยออก
แม่น
มันห้องอยู่
ไอ้ที่เหตุผลที่ว่าขึ้นมาหลายนั่นคือเพิ่นออกมาผสมพันธุ์มันเลยหลาย
น่ะ
แม่น ตอนนี้อาจสิกำลังเฮ็ดรูอยู่จั่งซี้นะ
อยู่ในหู ไหนเจ็ดเจ็ดอยู่ใส ลองทดสอบมา โอ้ยสิห้องอยู่หูกับปูนี่แหละนี่ โอ้แม่งเขาดัง บ่เห็น จุ๊บอุย แลลงหลุมปูจ่อย
บ่ทันครับ
ห่วย เขียดอีตอ ไปซะ ตัวเดียว ช่วงนี้ยังบ่แม่นช่วงอีหลีดด้วยแท้เพราะว่าโตยังอ่อนอยู่ช่วงนี้กำลังอีหลีดกำลังส่งเสียงฮ้องเอิ้นตัวแม่ เพื่อที่สิมาผสมพันธุ์ ตัวผู้ ก็สิฮ้องเอิ้นตัวแม่เพราะว่าที่จับมามีแต่ตัวอ่อนๆเลยยังบ่ทันแก่แล้วก็บ่ทันมีไข่พอโตปกติจับอีหลีดไต่อีหลีดนี่อีหลีดสิไข่แล้วค่ะพี่น้อง อันนี้ลองทดสอบเบิ่งเด้อค่ะให้เบิ่ง ทดสอบเบิ่ง อุ๊ย มีหูอีหยัง โอ้หูกระปู สำพ่อ อันนี้โจร โอ้ท้องก็ห้องสั่ง เก็บท้อง ที่สมตำ พุ่นแหละกลางเดือนกุมภาพุ่นแหละจังสิได้มาไต่ใหม่ เพราะว่า อุ้ย
แม่นเราก็ต้องเบิ่งคลิปเรานำว่าคลิปแรก
บ่
มันเริ่มเดือน
แม่นต้องไปเบิ่งคลิปเอ่อของปีที่แล้ว ก่อน ว่าเราเริ่มไต่อีหลีดเดือนใด และอีกโดนอยู่ มัน ฮ้องหลายก็จริงแต่ ส่วนมากบ่ค่อยออกสิจิรอจิรออยู่นำหู กำลัง ฮ้องเอิ้นตัวแม่ก็จังว่าแหละ
เอาง่ายๆจิ้งหรีดบ่ทันไข่
อือ
มันมีแต่ขี้ อยู่ในท้อง
น่ะ
แม่น ประมาณนี้แหละครับ
โอ้ ไปแล้วค่ะพี่น้องลองทดลองให้เบิ่งซื่อๆกะมันบ่ทันออกจังว่าแหละไปแล้วเซอร์เวย์เบิ่งก่อน
<laughs> เซอร์เวย์
<laughs> ทดสอบโอ้ได้ป่นอยู่
ได้ขัวอยู่
อืม สองโตก็ขัวได้เลยคันสิขัว
ห้วยตัวเดียวก็ขัวได้ดอก
พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ